เรื่อง ผัสสาหาร อาหารของผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผัสสาหารจะพึงเห็นได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่โคนมที่ปราศจากหนังห่อหุ้ม ถ้าแม่โคนมนั้น พึงยืนพิงฝาอยู่ซ้าย มันก็จะพึงถูกพวกสัตว์ที่อาศัยฝาเจาะกิน ถ้าแม่โคนมนั้น พึงยืนพิงต้นไม้อยู่ซ้าย มันก็จะพึงถูกพวกสัตว์ที่อาศัยต้นไม้ไชกิน ถ้าหากแม่โคนมนั้น จะพึงลงไปแช่น้ำอยู่ซ้าย มันก็จะพึงถูกพวกสัตว์ที่อาศัยน้ำ